ยโส ร้อยเอ็ดลงมานี่ เอ๊ะ มันวกวนไปจั่งใด แม่น้ำนี่ก็ได้ มาทางพู้นก็เป็นแม่น้ำชี แม่น้ำชี แม่น้ำชีมา พอตกมาลงแม่น้ำมูลน่ะ อ้าว น้ำชีหายไปเป็นแม่น้ำมูล <laughs> มูลก็ไหลเอื้อยลงไป ไปจบแม่น้ำโขงอยู่โขงเจียมบาด แม่น้ำมูลเสียไปบาด เหลือแต่แม่น้ำโขง <laughs> เออ แม่น้ำโขงไหลเอื้อยไปลงทะเลอยู่ อยู่เวียดนาม ทะเลหะ แม่น้ำโขงหายไป พอตกทะเลมีแต่แม่น้ำ มีแต่ทะเล โอ้ยเนาะ แม่น้ำโขงนี่ก็บ่จักเท่าใดชื่อเดะ ระยะแม่งแม่น้ำโขงอยู่ประเทศจีนนี่จะมีระยะมากกว่าประเทศอื่นอื่นหั้นนะ เส้นทางการค้าพาณิชย์ การคมนาคม ขาย แม่น้ำโขง <coughs> ประเทศใดที่บ่มีทะเลติดทะเลนี่ การค้าการขายนี่ก็ลำบากแหน่จักหน่อย เพราะว่าการขนถ่ายสินค้าส่งทางเรือนี่มันถูกกว่าทางเครื่องบินหั้นนะ <coughs> คือคนนี่แหละ นามสกุลก็ค่อยจางหายไปเรื่อย เพื่อได้ลูกผู้หญิงลูกเราอยู่ พอไปตกลูกตกผัวมาก็ไปใช้นามสกุลนำผัว นามสกุลเราก็ค่อยเบิดไปเรื่อย เบิดไปเรื่อย ชื่อก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อย <laughs> จักชื่อหยังต่อชื่ออิหยัง คนคุมื้อนี้ก็ได้ สมัยก่อนคนบ้านนาโนนชื่อแม่ใหญ่หมา เอื้อยใหญ่หมู่ น้องแม่ใหญ่มะแดง แม่ใหญ่มะแพง มีแต่หมาขึ้นก่อนเบิด มาพิจารณาเบิ่ง คนแต่ก่อนมักชื่อพยางค์เดียว บ่ได้มีหลายพยางค์คือสมัยคุมื้อนี้ จั่งว่าบักแอ๊ดมันตั้งชื่อลูกมัน วันเวพับ มันน่ะ ชื่ออิหยังวันเวพับ <laughs> งงหัวสิแตก ตั้งชื่อลูกจักเขียนชื่อลูกถูกบ่บุนี่ก็บ่ บ่จักคือกัน คนคุมื้อนี้ ก็มักเอาไปหยิบเอาชื่อดารามาตั้ง นักฟุตบอลมาตั้ง นักแข่งรถมาตั้ง ผู้ใดชื่นชอบผู้ใด ดาราตัวใด นักกีฬาตัวใดก็เอาชื่อมาตั้งไว้ ชื่อคือฝรั่ง หน้าว่ามันเขมรก็มี <laughs> พ่อก็ พ่อก็คนจีน แม่ก็คนจีน ลูกออกมาสองคนมีแต่ชื่อฝรั่งเบิด จักสิว่าจั่งใด คนก็ไปยึดติดนำชื่อนี่ล่ะบัดนี้ อืม ยึดติดนำชื่อนำเสียงนี่แหละ เป็นที่หากินของหมอดูล่ะบัด ไปท้วงไปทักกัน ชื่อบ่ดีจั่งซั้น ชื่อบ่ดีจั่งซี้ มาเปลี่ยนใหม่ มาเปลี่ยนนำอาตมานี่ เปลี่ยนนำหลวงพ่อนี่ อายุสี่สิบห้าสิบปี หมอดูทัก ชื่อเป็นกากิณี หากินบ่ขึ้น บ่รุ่งโรจน์ ก็เลยถามว่าชื่อเก่าเจ้านี่ ไผตั้งให้เจ้า แม่ตั้งให้ เจ้าอายุจักปี สี่สิบห้าปี มันคือบ่ตาย คือมาอยู่โดนแท้ <laughs> เลามองหน้าเว้ย เอ้า เจ้าว่าหมอดูว่าเป็นกากิณี มันก็สิตาย ของบ่ดีกากิณี ตามนิยามคำเว้าเขานั่นว่าซั้นดอก ที่อยู่มาฮอดสี่สิบห้าปีมันก็สิบ่ตายแต่น้อยน้อย แต่เขาตั้งชื่อพู้นบ่ว่าซั้นดอก <laughs> คือเพลงเขาฮ้องแม่นบ่ คนชื่อ คนชื่อบุญหลายตายไปเมื่อวานนี้ คนชื่อบุญมียากจนก็มีหลาย <laughs> คนชื่อมียากจนก็มีหลาย คนชื่อบุญหลายตายไปเมื่อวานนี้ เว้าแม่นบ่ ข้อยเว้าแม่นบ่นะ <laughs> ถ้ามันดีนำชื่อมันสิมีคนตายเนาะ พิจารณาเบิ่ง เออ มันก็งมงายอยู่ส่ำนั้นล่ะ คนเรา คือเว้าให้ฟังเมื่อวานนี่ล่ะ แนวมันวางก็บ่พอวาง แนวมันพอวางได้ก็บ่พอวาง บัดแนวมันดีดีพั้นวางถิ้มหั้นนะ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมโบราณ มีจิตใจเอื้อเฟื้อถ้อยทีถ้อยอาศัย บ่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขึ้นโรงขึ้นศาล มีการให้อภัยกัน ระงับอธิกรณ์ ระงับคดีความอยู่นำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ก็จบไป ชกต่อยกันนำงานวัดงานหยังก็จับมาเว้าความกัน ยอมความกัน จับมือกัน ผูกเสี่ยวกัน ต้มไก่สู่กันกิน <laughs> แต่คุมื้อนี้พ่อกับแม่พู้น โอ้ย พ่อผัวกับเมียก็ฟ้องศาลกัน พ่อแม่ลูกก็ฟ้องศาลกัน บ่ยอมความกัน ขึ้นโรงขึ้นศาลกัน เอาศาลว่ากันไปซั้น มันนั่น จักสิว่าจั่งใด คนคุมื้อนี้มัน มันเป็นจั่งใด ถ้าอยู่กันเองมันปกครองกันบ่ได้ บ่ไปขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่กรุงเทพคือกัน ในซอยนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ห้าสิบคัน แทนที่สิจัดสรรปันส่วนกัน ค่อยออกไปตามคิวตามเวลาบ่เอา ต้องไปจ้างคนอื่นมาเป็นผู้จัดคิวให้ <laughs> แต่คนพอปานกันบ่ยอมความกัน อย่า อย่าไปตีตนเสมอท่าน ถ้ามันพอปานกันบ่ฟังความกัน <coughs> แต่สมัยมาตั้งวัดใหม่ใหม่คือกัน ยกเอาข้อวัตรสิบห้าข้อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นวางไว้นั่นน่ะ มาเป็นครูเป็นอาจารย์ ผู้ใดผิดเพี้ยนออกไปจากข้อวัตรสิบห้าข้อก็เอามาประชุมกัน เจตนาจั่งใดหรือว่าเผลอเรอ เมื่อรู้ต้นสายปลายเหตุแล้วก็จบกันไป ผู้ใดผิดก็ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเจ้าของไป เป็นหยังจั่งเฮ็ดจั่งซั้น เพราะมันมีแบบพระพรรษาพอปานกันมาอยู่นำกัน มันสิบอกสิสอนกันก็ย้านมันเป็นปัญหา ก็เลยยกข้อวัตรสิบห้าข้อมาเป็นแบบแผนไว้ ตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้ไปติดไว้กติกาสงฆ์ ก็ปฏิบัติตามนั้น ต่างคนก็ต่างมีความตั้งใจ มันก็เลยบ่ค่อยมีปัญหา ประพฤติปฏิบัติมา แต่ว่าสอนกันก็สอนเรื่องพระวินัยสิกขาเล็กๆน้อยๆที่โยมต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง ปฏิบัติตาม อย่างเช่นจัดแบ่งอาหาร ดูจั่งเช่นแนะนำบอกสอนให้ดูแลเสนาสนะช่วยจั่งซี้ล่ะ เป็นต้น สอนให้เราเป็นคนรู้จักวิถีความเป็นอยู่ของผู้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อันใดเป็นข้อวัตรของพระ เราผู้เข้าวัดก็ต้องเรียนรู้ไว้นะ เรียนรู้ไว้ เพื่ออิหยัง นี่เดะมันจั่งสิรักษาพระพุทธศาสนาได้ บ่แม่นไปไล่จับกันเด้อ ที่ว่าปกป้องศาสนาบ่แม่นเดะ ตัวปกป้องกับทำลายนี่มันก็อยู่ใกล้กันแท้เดะ อย่างสันมีดกับคมมีดจั่งซี้ล่ะ สิเอาคมมันออกจากสันมันก็บ่ได้ สิเอาสันออกจากคมก็บ่ได้นะ ตัวทำลายกับป้องกันนี่ ฮ้วย มันอยู่นำกันแท้เดะ <laughs> แล้วจั่งสอน ถ้าพุทธศาสนาสิมั่นคงถาวรยั่งยืนไปได้นี่ เรื่องพระวินัยนี่มันต้องชัดเจนขึ้นมา ญาติโยมผู้เข้าวัดถ้าเฮาบ่ฮู้เรื่องพระวินัยนี่ เฮาก็เป็นคือเฮาเป็นอยู่คุมื้อนี้ติล่ะ ส่วนมากเห็นบ่ โอ้ยเพิ่นเป็นพระตัวเพิ่นห่มผ้าเหลือง <laughs> เป็นต้น มันก็ธรรมดาดอก ธรรมดา โอ้ยหลวงพ่อ ทุกวันนี้ผมไม่กราบแล้วพระสงฆ์ เอาของมาถวาย ทุกวันนี้ผมไม่กราบแล้วพระสงฆ์ ผมกราบแต่พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ผมไม่กราบแล้ว ผมไม่ ผมไม่ศรัทธา อ้าว อย่างนั้นโยมก็ไม่ศรัทธาอาตมาดิล่ะ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นหลวงพ่อ ยกเว้นหลวงพ่อไว้ <laughs> อ้าว อาตมาก็เป็นพระสงฆ์ โยมก็ไม่ศรัทธาอาตมาดิ <laughs> เออ จังซี่เป็นต้นนะนะ เฮาบ่ฮู้จักว่ามันก็ได้ถามต่อว่า โยม เวลาเขาร่อนทองนั่น ดินกับทองอะไรมันเยอะกว่ากัน ดินเยอะกว่ากับ ดินเยอะกว่าหลวงพ่อ ทองน้อยกว่า พระเราก็เหมือนกันนั่นแหละ มันออกมาจากลูกชาวบ้านนั่นแหละ ไม่ได้ออกมาจากที่ไหนหรอก พระดีๆก็มี แต่พระดีๆผู้ประพฤติปฏิบัติตามข้ออรรถข้อธรรมนั้น ท่านไปประกาศให้คนรู้ไม่ได้นะว่าท่านทำอันนี้ท่านดีอย่างนั้น ท่านไปประกาศไม่ได้นะ แต่ทีนี้คำว่าพระสงฆ์นี่นะ ครูบาอาจารย์ท่านเคยเทศไว้เนาะ พระสงฆ์นี่ก็คือ บ่แม่นว่าสงฆ์คืออาตมานั่งอยู่นี่เลย สงฆ์น่ะคือผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติตรง ผู้ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ ผู้ปฏิบัติสมควรแก่การกราบไหว้ ธรรมตัวนั้นนะมาเฮ็ดให้เป็นพระสงฆ์ เฮ็ดให้คนธรรมดาเป็นพระสงฆ์ขึ้นมาได้นะ หลวงปู่ใหญ่เพิ่นเคยเทศไว้ เป็นพระสมมุติ ก็ปฏิบัติภาวนาไปให้มันถึงพระวิมุตติเพิ่นว่า คือมันเป็นพระทางใจ ผู้ลางคนเพิ่นว่า เฮ้ย มันเป็นพระทางใจ โยมก็สามารถเป็นได้ ห่วย มันก็เป็นทางกายซะก่อนนั่นตั่ว มันมีอยู่ไสบักม่วงบ่มีต้นสิเป็นหน่วย <laughs> มันมีอยู่ไสกกไม้บ่มีรากมันสิมีลำต้น มันก็อาศัยทางกายนี่ล่ะ แต่ว่ากายก็รู้จักสำรวมระมัดระวัง แสดงออกทางกายก็ให้มันเป็น คันลองคองธรรมไปนำหลักของพระวินัยหลักของธรรม พูดจาทางปากให้มันเป็นไปด้วยพุทธภาษิต บ่เป็นเว้าเรื่องไร้สาระโมโกหกมดเท็จนั่นนะ แนวจิตใจก็คิดเรื่อง ลดออกจากริษยาอาฆาตพยาบาท วางลงหม้องนี้ค่อยไป ถ้าวาง ทวารทั้งสามนี่ได้พาเฮาไปนรกก็อยู่นี่ พาเฮาไปสวรรค์ก็อยู่นี่ เพิ่นจึงให้ฝึกสติป้องกันรักษาคุ้มครองทวารทั้งสามไว้ ให้มันเป็นไปในหลักของศีลของธรรมนะ สิว่าจั่งใด เราก็มีอยู่ตั่วกาย กายก็คือหมู่แหล้ว หมู่เราเห็นนั่งกันอยู่โคจะเคอยู่นี่ล่ะกาย <laughs> สิมีต่างไปจากนี้บ่ เออ เพิ่นจั่งว่า ที่เราเห็นกันนี่คือนักบวช จั่งซี้อาตมาเว้าให้ฟัง อาตมาก็เป็น เออ นักบวชเข้ามา มีจิตใจใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมพ่อแม่ครูอาจารย์ เกิดศรัทธา ค่อยขยับเจ้าของเข้าไป มั่นคงเข้าไปเรื่อย มั่นคงเข้าไปเรื่อย ขยับเข้าไป ใกล้เข้าไปเรื่อย ใกล้เข้าไปเรื่อยนะ ขยับเข้าไป ก็อาศัยกายเรานี่ล่ะ เรือลำนี่ล่ะ มันมีรูรั่วก็ค่อยอุดค่อยอันนี้ไป สติปัญญา สติก็ค่อยเป็นหางเสือ ปัญญาก็ค่อยเป็นพลังขับเคลื่อน เห็นพุ่งไปทางหน้าไป พิจารณาเห็นหลักการมันแบบนี้ เห็นค่อยพัฒนาไปก็เฮ็ดให้เห็นไปก็นำเรื่องเหล่านี้มาบอกญาติบอกโยม เห็นบ่หลวงพ่อเพิ่นว่า หลวงปู่ใหญ่มาอยู่หนองประโพง เพิ่นบ่สอนแต่ศีลแต่ธรรมเด้อ เพิ่นสอนให้โยมเฮ็ดเรื่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพู้นตั่ว นั่งฟังเทศน์อยู่ เอ้อ ตัวก็ตั้งใจฟังมันมาสะดุดหม้องธรรมเนี่ย มันเฮ็ดจั่งสอนโยมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสอนจั่งใดน้อ โอ้ย บ้านเราแต่กี้เอาหยังไปให้พระก็เอาของดิบ ลาบดิบ ก้อยดิบ ปลาดะ ปลาร้าดิบ รู้จักปลาร้าบ่ล่ะแม่ตุ่น แม่ปุ่น ปลาแดกบ่ <laughs> เออ เพิ่นก็มาสอนเฮ็ดให้มันสุก พระกินของดิบบ่ได้ ดิบส่ำใดกินบ่ได้ ขนาดจิ้มแข้วเลือดออกตามไรฟันนี่สิกลืนลงไปในท้องยังบ่ได้พู้นเดะ ขนาดนั้นพู้นเดะ เป็นหยังเพิ่นจั่งสอนแบบนั้น เพราะว่าเพิ่นให้เรารู้จักในใจเราในกายเรานี่ว่าบ่มีหยังเป็นของเรานั่นน่ะ มีแต่ส่วนประกอบของธาตุของขันธ์ทรงไว้ตั้งไว้ซื่อซื่อ ตั่วเพิ่นจั่งว่า คันถ้าเป็นของเราเพิ่นก็สิถือว่าเป็นของดิบอยู่บ่เลือดจิ้มฟันเลือดออกตามไรฟันกลืนลงไปเพิ่นยังปรับเป็นอาบัติว่ากินของดิบ คักปานนั้นพู้นน่ะ เรื่องของหมู่นี้นะ เพิ่นก็มาสอนมาบอกเรา เราก็แต่ก่อนนี่ก็หมู่เจ้าไปจั่งหันนี่ฮ้วย บักพริกป่นอยู่มุมหนึ่งเด้อถ้วย ปลาแดกโตงามอยู่มุมหนึ่ง <laughs> ก็ตั้งแต่ได้เป็นโตบาด เก็บผักยอดผักกฐินงุมแล้วโค้งใส่อ้อมผักปิ่นโตหั้นไปแล้วบาด มันก็แซ่บปานหยังเดะล่ะแต่กี้ก็ได้ เพิ่นก็มาสอนใหม่ พระประพฤติปฏิบัติ พระธรรมวินัยบอกไว้ เฮาก็อาศัยโยม หมู่นี้ต้องอาศัยโยมให้เรียนรู้ให้เข้าใจ พระก็บริสุทธิ์เรื่องสิกขาบทเล็กๆน้อยๆได้ สอนเรื่องการผ่าของเขียวมื้อนี้ พระสิไปฟันไม้ตัดไม้ ไปบี้ไม้ออกบ่ได้ ถ้ามันเกิดได้ เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮา บ่แม่นโยม ก็ปีไม้ตัวนี้ให้แหน่ <laughs> โวหารเพิ่นออกมา ตัดได้บ่หลวงพ่อนั่นแหน่ ว่าไปอีก <laughs> เห็นปวกขึ้นกุฏิเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ โยมไปเบิ่งกุฏิหลังนั้นเด้อ พิจารณาเบิ่งให้เป็นจั่งใด โยมไปเห็นปวก โยมเพิ่นย่างไปเห็นปวกมา หลวงพ่อเอายามาฉีดได้บ่ ฆ่าได้บ่หลวงพ่อ โอ้ย ก็บ่จักสิเว้านำเจ้าเด้อเว้ยว่า <laughs> เออ ก็เป็นจั่งซั้นเดะล่ะ สอนกัน เมื่อมันจั่งซั้นแล้วมันก็รู้จักว่า เออ ใช้ไปหั้นมันก็รู้จัก แล้วว่าเป็นจั่งใด เฮาก็เลยเข้าใจผู้เฮ็ดกับพระกับเจ้า ก็สิบ่ถูกพระหลอกหั้นนะ ถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งทางด้านพระวินัย เห็นเขามาเรี่ยไร เอาช่อฟ้าลูกนิมิตใส่ท้ายรถมาเปิดขอแผ่ขอบริจาค เฮาก็สิรู้จัก โอ้ มันบ่แม่นพระแล้วตั่วนี่ หากินแบบนี้นั่นนะ บ้านเมืองเขาสมัยใหม่ นี่คือการปกป้องพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็งเลยเดะ ลองบางทีบ้านเฮานี่ถ้ามีคนเข้าใจเรื่องพระวินัยของพระ พระอิโลโกโส พระอลัชชีหาความอายบ่มี พวกปลอมบวช พวกหาบวชมาเลี้ยงชีพเจ้าของ สิบ่กล้าเข้ามาใกล้เดะ โอ้ย บ้านนี้บ่กล้าไปเดะ อีญาติโยมเขาเจ้าเก่งเด้อเดะ เขาเจ้ารู้พระวินัยของพระพู้นเดะ ได้คุยเบิ่งแล้ว โอ้ย บ่ไป บ่ไป บ่กล้าไป แน่ นี่ปกป้องพุทธศาสนา แต่ว่าปกป้องพุทธศาสนาก็เหมือนแบบ โอ้ย ถูกร้องเรียนไปจักเท็จจริงส่ำใด แล่นไล่กันเป็นปุ่ม เกือบก็บ่รอด ขึ้น ต้องเจ้าอาวาสงงบักใหญ่ขึ้นมาจั่งใดกำลังสิฉันเพล <laughs> บ่จักนักข่าวแล่นยกขบวนไป <laughs> ว่าแม่นเป็ดนำก้นกันแล่นลงหนองเอาโลด สิว่าจั่งใด มันก็เสียหายติล่ะ เฮาบ่มีหน้าที่ บ่ได้เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมือง บ่ได้เป็นผู้ดูแลกำกับของพระ มันก็ญ้อนอิหยัง ญ้อนผู้มีหน้าที่ดูแลบ่ปฏิบัติใส่เกียร์ว่างนั่นแหละ สิว่าจั่งใด แต่ละวัดก็ตั้งไว้พู้นเด้ ตำรวจพระ บ่เห็นว่าทำงานอิหยัง <laughs> เออ แต่ละอำเภอก็มีตำรวจพระประจำ มีตำรวจพระประจำไว้ ก็บ่เห็นทำงานอิหยัง จักมันสิโทษไผ จักอันใดผู้ใดดีผู้ใดร้าย ก็เป็นคือจั่งเราเห็นคุมื้อนี้ติล่ะ จั่งว่า โอ้ย เพิ่นว่า ในหลักของพุทธศาสนาเพิ่นว่า แม่นว่าสถานที่หม้องนี้ มีพระเทศน์พระบอกข้ออรรถข้อธรรม เป็นผู้แตกฉานในพยัญชนะ เป็นผู้แตกฉานใน อัฏฐะคือประโยชน์อธิบายบ่ตกบ่ตกหล่นบ่ขาดหาย อธิบายหลักธรรมเป็นขั้นเป็นตอนถ้าว่าเรื่องโสดาบันก็โอ้ยละสังโยชน์นั่นละสังโยชน์นี่ก้าวขึ้นไปเป็นสกิทาคาอนาคาขึ้นไปขึ้นสวรรค์นิพพานไปเรียบร้อยไล่เป็นพ่วงไปนะเรียงตามลำดับแต่ณสถานที่นั้นบ่มีผู้รักษาสิกขาบทข้อวัดปฏิบัติพระวินัยไว้พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าศาสนาเราตถาคตเป็นอันเสื่อมทานหายไปแล้วนะเด้เพิ่นบ่ได้ย่องจังซั่นเด้เพิ่นว่าหายไปแล้วแต่สถานที่ใดบ่มีพระที่ไปแสดงธรรมดอกเทศน์บ่เป็นดอกหลวงพ่อก็เทศน์บ่เป็นดอกเว้าโอลกปกเปกไปตามภาษาคนบ้านนอกเฮานี่ล่ะแต่ว่าณสถานที่นั้นยังเข้มแข็งหนักแน่นรักษาไว้ซึ่งหลักของพระวินัยสิกขาบทเล็กน้อยๆเพิ่นว่าณสถานที่นั้นศาสนาเราตถาคตยังเจริญรุ่งเรืองอยู่นะพุทธเจ้าเพิ่นยืนยัน <laughs> มันก็เคยมีเรื่องวัดป่ากับวัดบ้านขัดกันบ้านนั้นมีสองวัดขัดกันคนหนึ่งก็อยู่พูนอยู่เลาะเขาพู้นตีนเขามีถ้ำอยู่พู้นหลวงพ่อเฒ่าๆพระในบ้านโอ้ยพระมหามาอยู่ใหม่พระมหาลูกหลานโอ้ยใจแม่นพัฒนาวัดดีผู้ท่านนั้นก็ว่าพระอยู่ป่าดีผู้ท่านนี้ก็ว่าพระมหาดีชาวบ้านก็เลยแบ่งออกกันเป็นสองฝักสองฝ่ายบ้านนี้มีพระป่ามามุ่นเทิงวัดป่าวัดบ้านมาเอามาเทศโจทย์ใส่กันไผสิเก่งกว่ากันความหมายของชาวบ้านเอามาเทศโจทย์ใส่กันเทศโจทย์ก็คือเทศสองสมาธินี่ล่ะบ่แม่นเทศสองสมาธิแบบน้ำตาไม่ห่างคือนางมัชชีคือเฮามันมาเทศเด้บ่แม่นเทศพระเวทจังซั่นเด้ <laughs> เทศอันถามโจทย์กันเขาพวกในบ้านตายแท้หลวงพ่ออยู่วัดอยู่ทางเขาตายแท้เสร็จแท้สึกมาหานำตายแท้โอ้ถ้าเป็นมวยจักสิว่าจังไดเลียดเปิดสิว่าเจ็ดสี่พุ่นบ่จักพุ่น <laughs> เปิดมาเทศที่หลวงพ่อแล้วก็มาแล้วมนต์มาแล้วก็มาเนาะขึ้นธรรมะเอ้าให้มหาเป็นเปิดโอกาสให้มหาเป็นผู้ตั้งโจทย์ถามก่อนให้เกียรติมหาประโยคเก่าเว้ยนักพัฒนาพระหนุ่มพระน้อยลูกหลานมหาก็สิใส่นอกถ้าเป็นมวยก็แบบโอ้มัดทะลวงใส่เลยแหละเอาให้อยู่มัดเดียวแหละหลวงพ่อปฏิบัติมานานเห็นตัวโกรธหรือยังว่ามันเป็นตัวยังไงลักษณะอย่างไรโอ้จักอยู่บ่ไผตัวโกรธเออเล่นฟังไปเรื่อยมันสิรู้จักมันต้องตั้งใจฟังอืมพอจะถามมาสั่นโอ้พวกนั้นคือทั้งศาลานั่นฝ่ายของทางหลวงพ่อนี่ตายแท้หลวงพ่อกูเจอมัดเดียวตายแท้ หลวงพ่อก็จับกระทนวี่ใส่มหาโลดเว้ย <laughs> ปัง ตกหน้าธรรมาสน์มหา มหาโกรธแห้งลงบ่ลงบ่ลงลงมาเจ้ามาสิมาใส่หาธรรมาสน์หลวงตา นั่นไงตัวโกรธท่านมหาว่าท่านเห็นไหมล่ะว่าท่าน <laughs> เออนั่นไงตัวโกรธว่าท่านมหา มหาเข้าอ่อนเลยอ่ะโอ้เฮาเรียนมาเก้าประโยค ข้ามตัวโกรธไปเบิด ตัวโกรธเนี่ยมันเป็นสภาพอารมณ์บ่เป็นนามบ่เป็นรูปธรรม บ่มีรูปพรรณสันฐานตายตัวแล้วนะบ่เป็น เข้าไปอยู่นำอันใดก็เป็นอันนั้นนะ เวลาเขาอยู่ในไพ่ก็จับข้อคมตีเขาตั้งตั้งเด้อตัวโกรธ เออเตะกันมันนั่นเออไม่ได้นะตัวโกรธไปจังซั่นนะว่าแต่ เออพิจารณาจังซั่นนะนะ ทำอยู่ในหนังสือในตำราก็บ่เป็นหยังได้ถ้ามาหาตัวคนนั่นเออนี่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นจังซี่ลงมาหาใจเฮาหม้องนี่แหละหาใจยามมันอารมณ์โกรธโมโหโทโส มันก็เกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ก็ดับไปเป็นธรรมดาอยู่นี่แหละบัดมันดีมันก็ดี คนผู้เดียวนี่แหละดีก็มีร้ายก็มี เพิ่นยังว่าหลักพุทธศาสนาเพิ่นยังว่าคบคนฮู้คนก็ให้เบิ่งหม้องดีเขา อย่าไปซอกหาหม้องที่ร้าย คนนี่มันมักหม้องที่ร้ายมักหม้องสกปรกจักสิว่าจั่งใด คันเล็บขบแจ๋ขึ้นมาก็มาดมซะก่อนเด้ เหม็นๆๆมันนะเอามาดมซะก่อน ทำงานไปกี่แห่เหนียวก็ จกมายังมาดมมึงซะก่อน <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมันมักของเหม็นนั่นของหอมๆมันก็บ่เอามาดมมันหลือขึ้นคนคุมื้อนี้กันพระดีๆก็มีหลายในประเทศไทยนี่ บ่มีผู้ใดไปสอกไปหาไปเว้าไปคุยเอามาตีแผ่ดอก แม่นสิงานใหญ่ๆกิจกรรมดีๆศาสนพิธีดีๆออก สื่อออกข่าวสิ่งตีพิมพ์ก็น้อยๆเขียนในคอลัมน์น้อยๆนี่แหละ อยู่ปกท้ายพุ่นน่ะ มันบ่ได้ไปทำข่าวดอกเป็นหยัง นักข่าวนักเขียนคุมื้อนี้คือกัน พู้นเมืองนอกพู้นเป็นเจ้านายมันเป็นผู้ให้เงินมัน เพิ่นยังว่ายอดไลก์ยอดวิวเพิ่นว่ายอดไลก์ยอดวิวเพิ่นจั่งซั้นเป็นไปจั่งซั้น มันก็จั่งได้หาเอาบัดนี้ ธรรมชาติแมงวัน มันก็มักของเหม็น เจ้าคิดว่าแมงวันกับผึ้งอันใดมันหลายกว่ากันบัดคุมื้อนี้ ตุ้มมาโลดอะ มันมาจั่งซั้นติล่ะถ้าข่าวเสียๆหายๆบ่ว่าข่าวกับผู้ใดก็ช่างซอกหา รู้เบิดก็แต่แม่นดาราผู้นั้นเตียงหักผู้นี้ <laughs> เตียงทรุดรู้เบิด <laughs> หามันเจ้าของขี้ร้ายบ่รู้จัก พระเจ้าพระสงฆ์คือกันแต่พระองค์นี้เพิ่นโอ้เพิ่นปฏิบัติดีเพิ่นทำดีทำคุณประโยชน์ต่อสังคม ไม่ผู้ใดอยากไปรื้อไปค้นไปหาดอก แต่พระผู้นี้โอ้ยพาเขาไปสันเขื่อนเนี่ยซั่นมักแห่กันไปนำ <laughs> เออจักสิว่าจั่งใด หาบ่เลิกบ่แล้วอยู่จั่งซั้น จั่งว่าคนเฮามันก็เป็นจั่งซั้น ปุถุชนคนธรรมดาเพิ่นจั่งว่าผู้ที่มีจิตเจริญด้วยอาสวะกิเลสอยู่ มันก็หาของมันที่เลยไปกินไปเสพให้อารมณ์มันเบิกบาน เอาของบ่ดีไปเสพไปเห็นเบิกบาน ถ้าได้ฮู้เรื่องซั่วๆแล้วโอ้ยม่วน ถ้าได้ฮู้เรื่องว่าเจ้าของเก่งพุ่นเด้ ไปเว้าสู่ผู้นี้ฟัง เอ้ยเขาฮู้ เขาฮู้ลึกกว่าเจ้าพุ่นน่ะว่าว่าสิได้ว่าเจ้าของเก่ง ฮู้ข่าวเขาเสียหายนั่นแหละ พุทธศาสนาเพิ่นบ่ว่าจั่งซั้นเด้ล่ะบัด เพิ่นน่ะว่าเบิ่งส่วนดีของเขา จั่งว่าเอออาตมาก็บ้านเมืองมันวิปริตผิดแปลกไปเลย คนมีหน้าที่แต่ไม่ทำหน้าที่ คนบ่มีหน้าที่แต่ว่าดันไปทำหน้าที่ของผู้เขามีหน้าที่บัดจั่งซี้ อย่างเราเห็นไล่จับพระอยู่นั่นติ ตำรวจก็บ่ได้เป็น <laughs> ฝ่ายปกครองก็บ่ได้เป็น บ่มีหน้าที่ดูแลหยัง แต่ว่าข้อยว่าข้อยปกป้องพุทธศาสนา ไปไล่จับพระอยู่พอปานนั้น หานักข่าวก็หาแต่เรื่องพระขี้ร้ายมาออก โอ้ย ก็คือจั่งเขาว่า ร่อนเอาทองแหล้วเนาะ ดินมันก็หลายกว่าทองอยู่แล้ว แต่ว่าทองมัน คนมันสิได้มันก็ยากติล่ะ เฮาก็ไปหาแต่ของมันนั่นมาตีแผ่ให้มัน เพราะว่าเจ้าของปกป้องพุทธศาสนา ปกป้องพุทธศาสนาก็ตีแผ่ความดีของพระนี่ในประเทศไทยบ่อึดเด้ พระดีๆ ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม อนุเคราะห์ญาติอนุเคราะห์โยม สร้างโรงพยาบาลหม้องหั้นหม้องนี้ ดูแลอุปถัมภ์โรงร่ำโรงเรียนหม้องหั้นหม้องนี้ บ่น้อยเด้ พระเจ้าประสงค์ทำคุณงามความดีด้านสังคมสงเคราะห์หมู่นี้ก็ได้ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาก็บ่น้อยเด้ในเมืองไทยคุมื้อนี้ก็ได้ ไผล่ะสิไปเอามาตีแผ่แต่ว่านักข่าวบ่ทำ คันถ้าเว้าขึ้นมาเพิ่นว่าใช่จิตสงฆ์หรือไม่ มันโอ้ยจักมันรู้จักอิหยังบ่จิตสงฆ์เนี่ยไปถาม <laughs> เออ เอาเว้าสู่ฟังก็ซื่อดอกว่า เอาอีเด้อไผเอ้ยเห็นแล้วบ่ตกโกรธบาดนี้ เออ มันยามมันย่างแฮงๆเว้าดังๆมันแย่งกระจกเบิ่งคือกูแท้น้อสิว่าเด้ <laughs> เอ้า